Sting?
Stain.
Stain. Yes, they do. Your teeth look
Gray.
Yeah, the zombie gray.
ผักผลไม้ แตงกวา แอปเปิลเขียว เดี๋ยวใจเย็นลูก มะเขือเทศ เอาอะไร หนูจะเอาอะไรก่อน อ่ะเดี๋ยวจะให้เลือกก่อนว่าจะเอาอะไร แตง ไม่เอา เอามะเขือเทศก่อน มะเขือเทศชอบที่สุด เอาอะไร มะเขือเทศ ไม่เอาแตงเหรอ ไม่เอา เอามะเขือเทศก่อน อ่ะโอเค แอปเปิลไหม เอาแอปเปิลไหม ไม่เอา ใจเย็นดิ โอ้โห กินอะไรแบบนั้นน่ะ กินเป็นอย่าง มะเขือเทศเสร็จ ดูดิมันจะเอาอะไรต่อ เอานี้ เอา ทีนี้เหลือแตงแล้วลูก แตงกับแอปเปิลเขียว เอาดมก่อนจะเอาอะไร มะเขือเทศหมดแล้ว เอาอะไรก่อน เอาอะไรก่อน แอปเปิล <laughs> เอาแอปเปิล แหมมันชอบจริงๆนี่ผักผลไม้เนี่ย อ้าว ดูเคี้ยวสินั่นน่ะ อิ่มยัง เดี๋ยวค่อยกินต่อลูก สองขาลูก Good girl.
พอละมั้ง รีวิวกินผักผลไม้ เดี๋ยวค่อยกินต่อนะลูกเนาะ เยอะเกิน โอเคไหมลูก
Hmm.
คนเก่ง คนเก่ง What about for me?
No, no. Well, a little bit.
อ๋อ
Hmm.
Honey, send me the link.
For what?
My class.
No, I can't. This is from them. The order didn't go yet
อ๋
for your class.
อ
It's a temporary problem delivering your message. Okay. Well, that. Oh my god, another grade 9.
พอละเนาะ เก่งมากเลยลูกแม่เนี่ย ลูกแม่เนี่ย โอ้โหคนเก่งเนี่ย คนเก่ง กินผักผลไม้เก่งมากเลยลูก เอาอะไร จะเอาอะไร พอแล้วมั้งลูก พอแล้วลูก อ่ะ เอาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวค่อยกิน พอแล้วเนาะ เก่งมากเลยลูก คนเก่งของแม่เนี่ย พอแล้วลูก เดี๋ยวค่อยกินใหม่ นะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน สวัสดี สวัสดีสองขาสองขา good girl สองขาเร็วๆสองขาเร็วๆ good girl.